เราได้คุยกันไปแล้วเกี่ยวกับบทกวีในพระคัมภีร์ว่าผู้เขียนบทกวีในพระคัมภีร์นั้นชำนาญการออกแบบวรรณกรรมรวมทั้งช่ำชองในการใช้คำเปรียบเปรยกับภาพสัญลักษณ์ขนาดไหน บทกวีเหล่านี้เชิญชวนให้เรามีประสบการณ์ผ่านการใคร่ครวญแนวคิดเหล่านี้อย่างช้าๆและจากหลากหลายมุม
และชุดบทกวีขนาดใหญ่ที่สุดในพระคัมภีร์นั้นคือพระธรรมสดุดี นั่นคือสิ่งที่เราจะพิจารณากันในตอนนี้
ชาวอิสราเอลประพันธ์บทกวีมากมายตลอดประวัติศาสตร์
ใช่เลย บทกวีเหล่านี้ถูกเขียนโดยเหล่านักปราชญ์กษัตริย์และผู้เผยพระวจนะอิสราเอล กวีบางบทก็ถูกนำมาขับร้องโดยคณะนักร้องในพระวิหารที่กรุงเยรูซาเล็ม ขณะที่บางบทก็ถูกใช้เป็นบทอธิษฐานกับครอบครัวที่บ้าน หลังจากผ่านมาหลายร้อยปี บทกวีสำคัญและถูกใช้บ่อยๆ ก็ถูกรวบรวมเข้าไว้ด้วยกัน เพื่อนำมาใช้อ่านและร้องในช่วงเวลาพิเศษ
ผมคุ้นเคยกับหนังสือรวมบทกวี บทกวีชั้นยอดทั้งหลายได้ถูกรวบรวมไว้ในที่เดียวซึ่งผมสามารถอ่านและเลือกบทที่ผมชอบได้
แต่พระธรรมสดุดีไม่ได้เป็นชุดรวมบทกวีแบบนั้น ในที่นี้กวีแต่ละบทถูกแต่งขึ้นอย่างยอดเยี่ยม และถูกจัดวางอย่างมีเหตุผล เพื่อสร้างโครงเรื่องให้กับพระธรรมเล่มนี้ตั้งแต่ต้นจนจบ พระธรรมสดุดีนั้นเล่าเรื่องราวในภาพรวมของพระคัมภีร์ผ่านทางบทกวี และเชิญชวนให้คุณเข้าสู่พระวิหารแห่งวรรณกรรม
พระวิหารแห่งวรรณกรรมเหรอ
ใช่แล้วพระพลาและต่อมาก็คือพระวิหารในเยรูซาเล็ม เป็นที่ซึ่งชาวอิสราเอลโบราณเข้าไปเพื่อพบกับพระเจ้า เมื่อไปถึงที่นั่น คุณก็จะได้เห็นศิลปะและภาพสะท้อนอยู่เต็มไปหมด จะเห็นปุโรหิตกำลังทำศาสนาพิธี คุณจะได้ยินเสียงเพลงและคำอธิษฐานมากมาย ทั้งหมดนี้เป็นสัญลักษณ์ของการประกาศว่าพระเจ้าปกครองโลกนี้จากภูเขานี้ และคุณอยู่ในห้องนั่งเล่นของพระองค์
พระวิหารเลยเป็นที่ซึ่งเราได้อยู่ต่อหน้าพระเจ้าและนำตัวเองไปอยู่ในเรื่องราวแห่งอาณาจักรของพระองค์
ใช่เลย ลองนึกดูว่าเหตุการณ์ที่บาบิโลนเข้ามาบุกอิสราเอลนั้นเป็นสิ่งน่าเจ็บปวดสำหรับพวกเขาขนาดไหน เมื่อพระวิหารถูกปล้นและเผาทิ้ง จากนั้นชาวอิสราเอลก็ถูกนำตัวไปเป็นเชลย
อย่างนี้แล้วพวกเขาจะไปพบพระเจ้าไปร้องเพลงบอกเล่าเรื่องราวและอธิษฐานที่ไหนกัน
นั่นคือเหตุผลที่พระธรรมสดุดีเข้ามามีบทบาท สดุดีเป็นหนังสืออธิษฐานสำหรับผู้พลัดถิ่นเป็นเชลย โดยออกแบบมาให้เป็นเหมือนพระวิหารจำลอง คุณเข้าไปในพระธรรมสดุดีเพื่อพบกับพระเจ้า และฟังเรื่องราวทั้งหมดในพระคัมภีร์เกี่ยวกับอาณาจักรของพระเจ้า ซึ่งถูกบอกเล่าให้ฟังในรูปแบบบทกวี
สุดยอดแล้วพระธรรมสดุดีทำแบบนั้นได้ยังไง
ให้เรามาเริ่มจากรูปแบบของพระธรรมเล่มนี้กันก่อน พระธรรมเล่มนี้ประกอบไปด้วยกวี 150 บท ที่แบ่งออกเป็น 5 ส่วนอย่างชัดเจน ในตอนต้นจะมีบทนำสั้นๆ ในสดุดีบทที่ 1 และ 2 ซึ่งปูแนวคิดหลักของพระธรรมทั้งเล่มเอาไว้ โดยการเล่าถึงโครงเรื่องทั้งหมดของพระคัมภีร์
ครับ
สดุดีบทที่ 1 มองกลับไปในสวนเอเดนและแม่น้ำแห่งชีวิตในนั้น
พระเจ้าวางมนุษย์เอาไว้ในสวนที่เป็นวิหารแล้วที่นั่นมนุษย์ก็ตัดสินใจที่จะนิยามความดีและความชั่วด้วยตนเองพวกเขาจึงถูกขับออกจากสวน
แต่สดุดีบทแรกนั้นวาดภาพแห่งความหวังถึงมนุษย์ที่ชอบธรรม ผู้ยินดีในพระปัญญาของพระเจ้า ซึ่งถูกเรียกว่าโทราหรือคำสั่งสอน คนผู้นี้เป็นเหมือนต้นไม้แห่งชีวิตในสวนพระวิหาร พวกเขาเกิดผลตลอดเวลา เพราะถูกปลูกเอาไว้ในแม่น้ำแห่งชีวิตของพระเจ้า
สวยงามมาก แต่ว่านั่นหมายถึงใครกัน
จำเรื่องราวในพระธรรมปฐมกาลได้ไหม หลังจากการก่อกบฏอันโง่เขลาของมนุษย์ พระเจ้าก็ได้ประทานพระสัญญา
ใช่แล้วใช่แล้ว สัญญาถึงมนุษยชาติใหม่ เชื้อสายของหญิง ผู้จะมาเอาชนะความชั่วร้ายและรื้อฟื้นโลก
และนั่นคือสิ่งที่สดุดีบทที่2กล่าวถึง พระสัญญาของพระเจ้าที่ว่ากษัตริย์องค์หนึ่งจะมาจากเชื้อสายของดาวิด เขาจะถูกเรียกว่าบุตรของพระเจ้าและพระเมสสิยา พระเจ้าแต่งตั้งเขาให้นำความยุติธรรมมาสู่ความชั่วร้ายของมนุษย์ และรื้อฟื้นอาณาจักรของพระเจ้ารวมทั้งสันติสุขเหนือบรรดาประชาชาติ
แปลว่าสดุดี1และ2นำเสนอแนวคิดหลักเหล่านี้
ใช่แล้ว จากนั้นพระธรรมเล่มนี้ก็พัฒนาไปตามแนวคิดนี้ผ่านเนื้อหาทั้ง5ส่วน 2ส่วนแรกพูดถึงเรื่องราวอันซับซ้อนของดาวิดกับครอบครัวของเขา ส่วนที่3เน้นไปยังโศกนาฏกรรมแห่งการพลัดถิ่นของอิสราเอลและการล่มสลายของราชวงศ์ดาวิด แต่จากนั้นในส่วนที่4กับ5ก็จุดประกายความหวังในพระเมสสิยาขึ้นมาอีกครั้ง พระวิหารหลังใหม่และอาณาจักรของพระเจ้าที่อยู่อีกฟากหนึ่งของการพลัดถิ่น และพระธรรมเล่มนี้ก็จบลงด้วยบทสรุปที่เป็นคำสรรเสริญพระเจ้า5ส่วน ยกย่องความสัตย์ซื่อของพระองค์
สุดยอด ทีนี้เกือบครึ่งหนึ่งของพระธรรมสดุดีเกี่ยวข้องกับผู้ชายคนหนึ่งคือกษัตริย์ดาวิดที่พระเจ้าเลือกมาให้ปกครองอิสราเอล
ใช่แล้ว ดาวิดเป็นคนสำคัญมากในพระธรรมเล่มนี้ เขามีประสบการณ์กับความยากลำบากมากมาย แต่ก็วางใจพระเจ้าด้วยความเชื่อแบบสุดขั้ว และในบทกวีเหล่านี้ ดาวิดก็เล่าถึงความกลัวของเขา สารภาพความผิดพลาดของเขา และขอบคุณพระผู้ไถ่ของเขา และเขาก็กล่าวเสมอถึงความปรารถนาสุดใจที่จะอยู่ต่อหน้าพระพักตร์ของพระเจ้าในพระวิหารของพระองค์
แต่เดี๋ยวก่อนนะ ดาวิดมีชีวิตอยู่ในช่วงก่อนการสร้างพระวิหารนี่
ใช่เลยภาพของดาวิดที่เฝ้าหวังและอธิษฐานถึงอาณาจักรของพระเจ้าและพระวิหารในอนาคตนี้ คล้ายกันกับความหวังของคนรุ่นหลังที่อยู่ในช่วงพลัดถิ่น ดังนั้นคำอธิษฐานของดาวิดจึงสามารถเป็นคำอธิษฐานของพวกเขาได้เช่นกัน
ดาวิดเป็นเหมือนโค้ชในการอธิษฐานที่ให้ถ้อยคำกับเราในการอธิษฐาน และวิธีที่จะค้นพบการทรงสถิตของพระเจ้าทั้งในยามร้ายและดี
ใช่แล้ว มีกวีทั้งหมด 73 บทที่เชื่อมโยงกับดาวิดแต่เนื้อหาที่เหลือส่วนใหญ่นั้นมาจากนักกวีผู้เขียนพระคัมภีร์ในยุคหลัง และพวกเขาก็ได้เรียนรู้ที่จะอธิษฐานและมีความหวังแบบดาวิด และผลลัพธ์สุดท้ายก็คือพระธรรมสดุดีที่ออกแบบมาเป็นพระวิหารจำลองให้กับประชากรของพระเจ้าทุกยุคทุกสมัย
สดุดีจึงไม่ใช่หนังสือที่คุณอ่านรอบเดียวแล้วก็วางได้
ไม่เลย พระธรรมเล่มนี้ออกแบบมาเพื่อให้อ่านซ้ำๆอย่างช้าๆและใคร่ครวญตลอดชีวิต คำอธิษฐาน คำคร่ำครวญ และบทเพลงแห่งการสรรเสริญเหล่านี้ถูกเขียนเพื่อให้กลายมาเป็นถ้อยคำของเราเอง นี่คือกวีสำหรับผู้พลัดถิ่นที่กำลังเรียนรู้ที่จะดำเนินชีวิตในพระปัญญาของพระเจ้า และแสวงหาความยุติธรรมของพระเจ้าในโลกนี้ ในขณะที่พวกเขาเฝ้าหวังถึงการมาของพระเมสสิยาและอาณาจักรของพระเจ้า